โอ้ยอย่ามาได้ เนี่ยมึงเอาหน้าเหมือนคนไม่ติด กันลง รอบหน้า การเพื่อน
เบียร์
เฮ้ยเอาในเสียงหน่อยเฮ้ย
เก็บก่อนเนี่ย ไม่พวด
มีโอกาสจบเลย เฮ้ยเอาในเสียงหน่อย
ยับยับยับ
สวยสวยสวย
เฮ้ยจ๋าสั่งเลยเพื่อนจ๋าจ๋าสั่งจ๋า ลงเลยลง ไปไป
โทรศัพท์ใครอ่ะ ใครโทรมาโทรเบอร์
ไป
ไหนป้ายบอกมา
ไปเลยเจ็ด
เมียมาขอ
เมื่อกี้ได้เด้งอีกใช่ไหมแม็ก มาชมกันต่อครับ คู่นี้เป็นคู่ที่10ของรายการแล้วครับหนีเมียมาเตะ FC ครับ กับเด็กบ้านโนน X น้องไข่มุกครับ หนีเมียมาเตะในชุดสีดำครับ กับเด็กบ้านโนนครับในชุดสีชมพู
อย่าเลย
คู่นี้เดี๋ยวดูให้ว่าผลต้องการยังไงฮะ เด็กบ้านโนน นัดแรกเสมอมาครับ หนีเมียมาเตะ นัดแรกแพ้มาครับเอาแล้วสิครับแม่ได้ลุ้นแล้วครับแบบนี้ครับ
เย็ดไปเลย
พูดง่ายๆใครชนะเข้ารอบครับคู่นี้ ใครชนะเข้ารอบ1-0ครับเอาแล้วครับ หนีเมียมาเตะ FC ครับยิงขึ้นนำเด็กบ้านโนนแล้ว1-0ครับ เอาง่ายๆครับใครชนะเข้ารอบครับทีมนี้ครับ เสมอนี่ถ้าเสมอนี่เด็กบ้านโนนเข้ารอบครับ เสมอเด็กบ้านโนนเข้ารอบชนะใครเข้ารอบครับ อุ้ย เอาไว้ง่ายครับตอนนี้ครับ หนีเมียมาเตะนี่ต้องชนะอย่างเดียวครับเด็กบ้านโนนขอแค่ไม่แพ้ครับคู่นี้
ตังมึงเปิดคน
ไปรถหลังเนี่ย
ตังมึงเปิด เสียงหาย
มาต่อครับ
คอแตกหัวแตกเหมือนกัน ตังเอากลับบ้านจังลูกวะ
ยกยังไงมาครับตอนนี้ บอล
เบียร์เบียร์เบียร์
ยกออกมาแล้ว บังไว้ ออกข้างครับ กลายเป็น บอลทุ่มของเด็กบ้านโนนอ้าว ทุ่มแล้วไปโดนกันเองออกครับกลายเป็นหนีเมียมาเตะ FC หนีเมียมาเตะ
บอยลอย
เด็กบ้านโนน
ฮะ ติดยาวอีกไร ไปหาป่าเนี่ย
ทุ่มครับ
จ้าเพื่อน
เอาเอ้ยเกือบโดนครับ
ไปอะไรเจ็ด
ฮะ <laughs> เขาบอกไอ้อะไรนะกัปตันทีมอะ <laughs> สโลแกนหนีเมียมาเตะอะดูเมียด่าก็ยังมาครับยังมาอยู่เห็นไหม ขนาดเมียด่ายังมาครับแต่ถ้าเมียไม่ด่าจะเป็นยังไงฮะไม่เข้าบ้านเข้าช่องแล้วแบบนี้ เดี๋ยวมาได้ กลายเป็นบอลของเด็กบ้านโนน
นิ่ง
ทุ่ม
เดียวเดียว
มาได้ ระวังครับ
เย็นใครวิ่งเว้ย
ทุ่ม
เดี๋ยวบังไว้เนี่ย
แล้วระวังครับระวัง แหวก แหวกเข้ามาเลี้ยวไม่มีตัวซ้ำ
อะไรบอย
แถวสองยิงตั้งซ้ำ ยิงไม่ได้ครับเอาแล้วโดนโต้กลับโดนโต้กลับแล้วครับ
นี่ออก นี่ออก
โดนโต้กลับมาสามโอช้าไปแล้วครับช้าไปแล้วครับ ช้าไปแล้ว
เดี๋ยวตาม
สับหมูสวยครับจิ้มไม่ได้เอาบอกเอาเฮ้ยโอ้โหเกือบโดนครับ กลายเป็นบอลทุ่มของเด็กบ้านโนน ทุ่ม ทิ้งไว้แล้ว ฟาว กลายเป็นบอลของหนีเมียมาเตะครับ กลายเป็นบอลของหนีเมียมาเตะ ยกมาแล้วปล่อยบอลออกหลังครับ ยกมาได้ ผลักไว้แล้ว หนีเมียมาเตะ แทงมาได้ปั๊มออกมาครับเอาเลยครับเด็กบ้านโนน เด็กบ้านโนนยิงโอ้1-1ครับ โอ้โหตามตีเสมอได้ทันควันเหมือนกันครับเด็กบ้านโนน มาแล้วโอ้อยู่ตรงกลางแล้ว มาได้โอ้เคาะสวยครับ หล่อบอลนิดนึง ระวังครับระวัง กลายเป็นบอลของหนีเมียมาเตะครับ
ทุ่มไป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 
ทุ่ม
ไป
พี่จาบอลไม่ออกพี่
แล้วไหลเข้ามาได้เอ้าโอ้ยไปผ่านหน้าประตูตัวเองโดนไหมแล้วโอ้2-1ครับแซงแล้วครับตอนนี้ครับเด็กบ้านโนน โอ้ นำอยู่ดีๆครับโดนสองลูกรวดเลยครับหนีเมียมาเตะครับ เอาละสิครับโอ้โห แล้วเตะแทงเขาทิ้งเลยครับ กลายเป็นบอลทุ่มของหนีเมียมาเตะ
ลูกเดียวไม่ได้พี่
ไอ้เนี้ยไม่ลงหลัง
ทุ่ม
เสมอก็แพ้มีค่าเท่ากันตอนเนี้ย
โอ้ยข้ามไปไกลเลยครับขอบคุณกองเชียร์ที่อยู่ฝั่งนั้นครับเตะบอลข้ามมาให้หน่อยครับ
จ้าบอลเพื่อน
ที่มาได้ หนีเมียมาเตะ เบิร์ดวันโนน อย่างทันครับตัวนี้ เด็กบ้านโนน
บอกพี่ด้วย
เด็กบ้านโนน เอามาสองครับตัวนี้
หลังสามพี่ไม่ใช่หลังเดียว
โอ้โหหลุดไปเลยโอ้โหไปดื้อๆเลยครับ
นี่ออกบอลเลย
เสียบอลตรงนั้น จิ้ม
นี่น้องเปลี่ยนตอนนี้
ปั๊มจังหวะนี้ครับ
นี่น้องเร็ว กูตามเดียวไม่มีอะไร
โอ้โห ปั๊มแล้วโอ้โห ฟาวครับกรรมการย้อนกลับมาให้จังหวะนี้ครับ กลายเป็นฟรีคิกของเด็กบ้านโนนครับ
เป็นไรนี่
เจ้าเข้าไปในประเทศ
ฟรีคิกยิงจังหวะนี้เอาแล้วบอลมาดังนี้ระวังครับ ทุ่ม
จานทุ่มพิษอ่ะ
ได้ ระวังครับระวัง
อะไรไว้รถ เอาใหม่พี่เอาใหม่
กลายเป็นบอลของ หนีเมียมาเตะครับ
เนี่ย
เร็วๆให้เอาพัดลมกา
และไม่ได้
เนี่ยยังขึ้นสูงมากครับ
เร็ว
แล้วจังหวะนี้ฟาว มองแล้วไม่ได้เปรียบครับจังหวะนี้ครับกรรมการเป่ากลับไปฟาวให้กับหนีเมียมาเตะครับ ฟรีคิกระยะนี้ได้ลุ้นเลยครับฟรีคิกระยะนี้
กำลังจะลงมา เหี้ยอะไร ตั้งซึม ไม่แต่มึงพูดเชิงคนมานี่
ยิง ข้ามคานครับแม่
เนี่ย
กลายเป็นบอลจากหน้าประตูของ เด็กบ้านโนนครับ
เบียร์เดินหน่อย
โอ้ยออกข้างไปแล้วตอนนี้ กลายเป็นบอลของหนีเมียมาเตะครับทุ่ม โอ้ระวังครับระวัง ทุ่ม เตะทิ้งไปครับตรงนี้ กลายเป็นบอลของหนีเมียมาเตะ ทุ่ม ยกไปโอ้ไม่ตรงกรอบกันวันนี้ครับแล้ว กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับ กลายเป็นเด็กบ้านนนท์ครับยิงขึ้นนำหนีเมียมาเตะ FC อยู่2-1ครับ พักกันสักครู่ครับเดี๋ยวมาตามต่อครึ่งเวลาหลังครับ คู่ต่อไปครับเตรียมความพร้อมเลยครับเมืองคงทีพีครับ เมืองคงทีพีครับพบกับแบ็คไลออนครับ เมืองคงทีพีครับพบกับแบ็คไลออนครับในคู่ต่อไปครับเตรียมความพร้อมเลยครับ
เฮ้ยพี่เล่นหลังนี่ว่ะ
มาต่อครับ
เสียงของคนกลัวเมียมันจะเป็นแบบนี้แหละ เสียงอ่อยๆแบบนี้แหละ
<laughs> มาต่อได้ครับ
เจ๊เจ๊ เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย อย่าคืน เฮ้ยตัวหลังวิ่งเลย
มาต่อได้ครับ ขึ้นมา โอ้ยไปไหนแล้วครับ สองลูกแล้วไปทางนั้นแล้ว บอลครับบอลอยู่ตรงทางเข้าครับประตูทางเข้าหนึ่งลูกครับ
น้องนะกัดดูเลย ดูเลยดูเลย
อ๋อนี่ไง อยู่กับคุณจูดี้นี่หว่า
ต่อได้ครับ
เปิดเลยเปิดเลย
ยกออกมาได้ไหม ควางออกมาครับ ติดเรื่องของหนีเมียมาเตะ เด็กบ้านโนน
ลงมาลงมาลงมาช่วยเราปิดตัว
เด็กบ้านโนน
พี่หลังเด็กแป๊บหลังเด็ก
เด็กบ้านโนน เด็กบ้านโนน คืนงานกลับมาครับ
ของเราแล้ว
ยังได้
หลังแรง
เอาแล้วครับหนีเมียมาเตะโอ้โหช้าไปนิดนึงครับ
ตามไปน้อง
เด็กบ้านโนน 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 เด็กบ้านโนนมา ปั๊มแล้วโอ้ย
อาจารย์ไหมครับ
กรรมการได้เป็นบอลตั้งเตะจากหน้าประตูครับ กลายเป็นบอลจากหน้าประตูของหนีเมียมาเตะ ยกยาวยาวมาครับแม่ ยกมาครับเก็บไปได้
ง่ายเจ็ดเย็น
ปั๊มไว้ครับ เด็กบ้านนุน
มาลงมาลงมาลง
อ้าว จับบอลไม่อยู่ตอนนี้ครับ หากผลแบบนี้นะฮะเรียวไทม์นะครับผลแบบนี้นี่ เด็กบ้านโนนกับน้องอคินฮะจะมี4คะแนนเท่ากันครับ จะส่งผลให้หนีเมียมาเตะ FC ตกรอบครับ ก็จะเป็นเด็กบ้านโนนกับน้องอคินครับต้องจับฉลากเป็นที่1ที่2ในสายครับ โอ้โหกำลังแขนดีเหลือเกินครับ ควางข้ามตะข่ายครับ เด็กบ้านโนน เด็กบ้านโนน ยิงไม่ได้ครับ
ตาย
คู่นี้นี่เด็กบ้านโนนก็แพ้ไม่ได้นะแต่แพ้ก็ตกรอบนะสำหรับบ้านโนนนะ เด็กบ้านโนนนี่ถ้าแพ้นี่ก็ตกรอบแล้วจะส่งผลให้หนีเมียมาเตะเข้ารอบแทนทันทีฉะนั้นมันมีความหมายนะคู่นี้
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ตายแล้ว ตายแล้ว
ชนะก็เข้ารอบครับสำหรับหนีเมียมาเตะ
เป็นไงครับ นี่จุกพี่น้ำ ไม่ใช่จุกนั่นน่ะ พูดจริงเหี้ย
มาได้
คุณแม่ก็โดนไหลมันนี่เฮ้ย
ไหนต่อครับยิงโอ้โหชนเสาครับแถวสอง ยิงโอ้ติดบล็อกครับ ได้อยู่ เอาไม่ไปไหนครับเอาหนีเมียมาเตะ เป็นบอลของเด็กบ้านโนนเด็กบ้านโนนดึงออกไปครับตอนนี้ กลายเป็นบอลของหนีเมียมาเตะ ทุ่ม ทุ่มผิดครับ
ต้องตีในเฮ้ยแหละ
ทุ่ม
โอเค
ตามจังหวะนี้ครับยังได้ครับหนีเมียมาเตะ มาได้ แทงมาได้แล้วโอ้ยเบิ้ลจังหวะนี้ก็ไม่ดีครับ กลายเป็นบอลของหนีเมียมาเตะครับ
พิมพ์เหรอวะพิมพ์ปีกนู่น ปีกนู่น มึงปีกนู่น ไม่ถนัดมา นะก็ต้องเรียน
มาต่อ แล้ว ปั๊ม
ตามดิพี่ อะไรอ่ะ
เด็กบ้านโนนโอ้โหโล่งๆแบบนี้ก็โดนรอบเป้าเลยครับ
อะไรเสียบอลแล้วไม่ตามกันล่ะ
เตะบอลยาว ยาวขึ้นมาแล้วบอลออกหลังครับ
ฮะ มา ได้
โยกยาวยาวมาครับ อ้าวอ้าวอ้าว เกือบได้ลุ้นครับ
กลางมี
หักมาแล้ว
เคลียร์
อัดมาครับ
บอย เรียกไอเดชาเปลี่ยนเรื่องลงเอง
เปลี่ยน
เฟรม
มุงมาครับ
ไอ้จาลองตัดได้เลยพี่
พี่ตกไกลวาง
ยิงไกล อุ้ย
ไม่พลาดเหรอ ยังแฟดเลยนะ
เฮ้ยเพิ่งทัดใจเฮ้ยอยู่ได้
เข้าบอลคนหนึ่งดี
บ้านโนน บ้านโนนมา
เน็กมีตัวหลังเน็ก
บ้านโนน ยกออกไปแล้วโดนโอ้โห ยังไม่ได้ลูกสามครับ
เนี่ยเปิด กลางมี
เบิ้ล 1-2 ยิงเอาแล้ว เอาแล้วครับ 2-2 ครับเอาแล้วสิครับ จุดประกายความหวังแล้วฮะ อีกลูกเดียวฮะอีกลูกเดียวครับ
จับบอลตั้งกลางให้เขาดิเขาได้เล่นไว
เอาเลยครับโอ้โหครับเสมอยังไม่พอครับหนีเมียมาเตะครับต้องชนะอย่างเดียวครับ
เดียวเฮ้ยลูกเดียว
เล่นหน่อยพี่
โอ้ต้องชนะอย่างเดียวครับ ชนะเข้ารอบครับ เสมอนี่จะเป็นเด็กบ้านโนนเข้ารอบครับ
โอ้ยหนาพลาดเลยลูกเดียวลูกเดียว
ระวังครับระวัง คือลูกสามไม่ได้ครับพอลูกสามไม่ได้นี่ก็โดนลูกเสมอจนได้ครับเด็กบ้านโนนครับ นี่แหละครับบอลลูกกลมๆมีลมอยู่ข้างในครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ฮะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ฮะ
ลูกเดียวลูกเดียวสวย ไป
ยก
ยกมาได้ กลายเป็นบอลออกหลังครับ
จ้าเรียกบอลเลยพี่
ตัวเลยตัวเลย
ยกมา
ดูเนี่ยเนี่ยดูหลังเขาไว้
เข้ามาครับเด็กบ้านโนนยิงไม่ตรงกรอบครับ
เข้าร้อยทุกคนดิพี่
เดี๋ยวไหมแต่ยิงมีแต้มแรกอ่ะ เข้าบ้านเขามีสองแต้ม
ตีก็ตายก่อน
มีแต้มแรก
ยกยาวยาวมาครับ หวังครับ แล้วโอ้โห
พวก ไว้ไงยัง
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
เป็นบอลทุ่มครับบอลทุ่ม
พี่ภู
หลังน้องน้องเข้าไป
พี่ภู
นี่นี่อยู่นี่นี่
ทุ่มเข้ามาครับ ยกยาวยาวมาครับ
นักเรียนเนี่ยแรงหลังแรง
เนี่ยเร็วเนี่ย
กรรมการให้เป็นบอลของหนีเมียมาเที่ยวหนีเมียมาเตะครับ
บอล
โอ้โหตอนนี้นี่เริ่มแล้วครับระส่ำเหมือนกันครับเด็กบ้านโนนครับ เด็กบ้านโนนนี่แพ้ก็ตกรอบนะฮะฉะนั้นไม่ใช่เป็นผลดีนะฮะ คือใครจะได้อีกลูกนี่แหละฮะแต่ว่าใครจะได้อีกลูกครับ
เปลี่ยนยกเส้นเลยนะ
ใครจะได้ลูกนี้ฮะจะเป็นของใครฮะลูกต่อไปนี่แหละฮะ
ดู
ปัดออกมา
ยิง
แถวสองแล้ว บอลมันปิ้นออกข้างไปครับ กลายเป็นบอลทุ่มของเด็กบ้านโนน
พี่ไล่เทสเลยพี่
โอ้ยเวลาใกล้เต็มทีแล้วตอนนี้ครับ ทุ่ม
เฮ้ยยังกินนักกีฬาได้ไง
ยก
โคตรแย่มาก
กลายเป็นบอลออกข้างครับ
เดี๋ยวเข้าเลย
เป็นบอลทุ่มของหนีเมียมาเตะครับ
เฮ้ยกูไม่รู้อ่ะเฮ้ยตอนเนี้ย
ยกมา
โอ้
ยังได้ครับ
พี่ทัน
ไม่ออกด้วยตอนนี้เอ้าไปเตะบอลให้เขาเฉยครับตอนนี้แล้ว ยังได้ครับ
ไป
เอาต่อได้ครับไปต่อได้ครับ หาบอล ระวังครับระวัง
ไปเพื่อนเฮ้ย
ลื่นนิดนึงครับดึงไว้แล้วไปต่อครับเด็กบ้านโนน เด็กบ้านโนนเข้าทางหนีเมียมาเตะ หนีเมียมาเตะ
ขาดแล้ว
เด็กบ้านโนนป่ามู่ระวังครับระวังระวัง มาได้ครับ
ไป มีกลาง
โอ้ย บอลไม่อยู่แล้วดิโอ้หลุนกันระดาวมันมีผลนะ บอลมันมีผลมันเป็นอย่างนี้เลยครับนัดสุดท้ายของแต่ละกลุ่มครับ เสมอนี่เด็กบ้านโนนเข้ารอบนะ ใครแต่ถ้า หนีเมียมาเตะชนะเข้ารอบครับต้องบอกว่าอย่างนั้นนะ คือต้องการผลไม่แพ้กับผลชนะแล้วครับบอกว่างั้นนะ เอาแล้วครับกรรมการให้อีก1 นาทีครับ นาทีสุดท้ายครับจะมีนาทีบาปไหม นาทีสุดท้ายแล้วครับ นาทีสุดท้ายครับนาทีสุดท้าย นาทีสุดท้ายครับอยู่ที่ใครครับเอ้าจังหวะนี้โอ้โหเปลี่ยนจังหวะนี้โดนไหมเสียเปรียบไหม ยังไง ยังไง ยิงยังเซฟได้ครับโอ้โห super save เลยครับเซฟด้วยเท้าเลยวันนี้ ได้ไหมทุ่มเข้ามาแล้วเซฟได้เอาครับยาวครับบอลยาวเอ้าโอ้โหเล่นบอลสั้น เล่นบอลสั้น เล่นบอลสั้นแล้วแต่วันนี้บอลมาครับ กลายเป็นหนีเมียมาเตะได้ครับ ทุ่ม หนีเมียมาเตะพลิกได้ พลิกได้หักเข้าไปด้านในเตะมุมครับเอาแล้วครับจังหวะสุดท้ายแล้วครับแบบนี้ เอาแล้วครับขึ้นไปหมดแล้วครับต้องขึ้นไปหมดแล้วครับ ต้องขึ้นไปหมดแล้วแบบนี้ ยกมา แล้วโอ้ยยังได้อยู่ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ นาทีเดียว
เย็ดมันใจเลย
ยกมาแล้วเตะมาครับแล้วเคลียร์ได้ไหมเคลียร์ได้ไหม เคลียร์ไม่ได้หรือยังไงแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนาทีบาปนาทีบาปไหมไม่มีครับเอาแล้วอีกครั้งมาออกมาเปิดไหมเปิดเปิดไม่เปิดเปิดไม่เปิดโอ้โหไปคนเดียวแล้วโอ้โหเซฟได้ โอ้ กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับเสมอกันไป2-2ครับในคู่นี้ครับโอ้โหสุดยอดครับ ต้องบอกว่า ส่งผลให้หนีเมียมาเตะ FC ครับตกรอบครับ